สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วเปลี่ยนหม่องใหม่เปลี่ยนหมายใหม่พี่น้อง ลองเบิ่ง หม่องนี้มันสิเป็นได้ได นี่ ยกขึ้นจากเงียบ พี่ไหวบ่เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้ำพุ่งขุ่นไปตัด ได้ปูได้ปลาพี่น้องเอ้ย ได้ตัวหนึ่ง น้ำขุ่นคักอีดีพี่น้องเอ้ยขุ่นแดงเลยแหละ หักสุดแต่บ่เห็นปลาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อ <coughs> น้ำก็แห้งพร้อมมันนี่ แห้งลงหลายเติบเป็นคืบพุ่นแหละ <coughs> แม่รอดซ้ำ
อ่าสบายดี ตอนเช้า เอาบางสั้นก็คือว่ามื้อนี้น่าจะเป็นวันพฤหัสในวันที่สิบเจ็ด ตรงกับมื้อแฮมแปดค่ำเดือนแปดเนาะเดือนลาวของเราว่า แต่ท่านก็คือว่านี้เนาะข้าพเจ้าก็ใช้แจ้งการก็ โดยเฉพาะแล้วก็มีใช้แจ้งการ ของ เจ้าเชียงคอนก็แล้วก็ใช้เจ้าอันแจ้งการของ แต่ไปใช้แจ้งการของคณะ
โอ้ยสิไปเบิ่งกุ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกุ้งก่อน คนยามกุ้งมาแล้ว พาไปเบิ่งกุ้งก่อนเด้อ คนยามกุ้งมาแล้วได้บ่ ย่างไก่เติบนี่ มาตั้งไก่แล้ว ไก่มองยามกุ้งมัน ย่างไปเบิ่งกุ้งกับพี่น้อง ที่ได้ <coughs> เป็นได้มีน้ำแห้ง <coughs> เป็นได้มื้อนี้
ควันได้เด้มื้อนี้
บ่ปานใดบ่
อืมน้ำแห้งนี่ซะ
เออเนาะ น้ำแห้งบ่ค่อย มันก็ได้อยู่ <coughs> ขนาดบ่ปานใดเด้นี่ อืมจะอ่อนเด้ง จะอ่อนกุ้ง น้ำก็ขุ่นห่างไปแต่ได้ป่ามันนี่สุดแต่ อืมบ่มี ขุ่นคักแต่แท้น้ำ <coughs> อืม
ไปก่อน
อืม
บ่มีเด้
<coughs>
หลังนี้บ่มีเลย
แม่นบ่ มีกับผู้ปานใดเนาะ <coughs> โอ้น้ำแห้งนี่บ่อยากถึงเนาะ
อืม บ่มีเลยแหละว่าหลังนี้ โหดินี่
มีอยู่ทำบ่หลาย
มีบ่หลาย
ดิฉันมีอยู่ <coughs> ค่อยว่าสิเอาจัก ถ้ามันได้โลก็จะเอาเป็นโลพูดได้มัน
ได้อยู่
เด็กน้อยสั่งไว้
ได้อยู่
แม่นเนาะ
อืม
เด็กน้อยสั่งไว้เขา อยากให้เอาไปตาก ไปคั่วนั้นแล้วเราตากไว้เพื่อเขามา
อืม
เอาให้ค่อยหน่อยเด้อ
อืม โลนึง
เออ แม่นสิโลกว่าพุ่นบ่
ยังวะทางเบิ่งก่อน
คันมันคันมันกายโลก็เอาอีกถุงถุงซาวอีกเด้อ
อืม
จักถุงนึง คันมันเหลืออีกคันมันเกินไปอีกก็เอาอีกเพราะว่าค่อยสิเอาให้เอ้ยหง
ดู
ค่อยสิซื้อให้เอ้ยหงไปอันลาสิไปวัด ห้างบ่ได้ไปรถซื้อกุ้ง <laughs> เอาไป
มัน ตั้งไป ได้อยู่ดอกโล
อืม โอ้ยหมากหญ้าอันนี้ อืมถือว่ามันน้อยเด้อ ว่าบ่ได้ก็ได้ เคิกกะละมังแล้ว <laughs> อืม
ดูตากแห้งแล้วกินกับข้าวต้ม
อืม อันเจ้าเอาให้ค่อยค่อยก็ยัง คั่วคั่วแล้วค่อยก็ใส่
ตาก
บ่ค่อยบ่ได้ตากค่อยใส่ตู้เย็นแล้วค่อยบัดนั้นค่อยสิกินค่อยก็มาอุ่นเอาเลย
เนี่ย
หุงข้าวคักๆแล้วเอาแจ่วมาราดแล้วกำพึกใส่
คักวัดยัง
เอ้ยแซ่บ <coughs>
ก็คือในการใช้น้ำเป็นปรับใหม่ครับจะแม่นได้
อันเขาขายอยู่ข้องตุ่มหัน
ผู้ที่ว่า
อัน
ปรับใหม่
ถุงมันถุงใหญ่ๆ
บ่ใช้น้ำมันก็คือเพิ่นว่าว่าปรับใหม่ปรับใหม่มันแม่น
ใหญ่กว่า ที่ซ้ำนี่แหละถุง
แม่นปรับใหม่อยู่บ่อนว่าที่ว่า
ที่ซ้ำนี่แหละ
เออ
ไปลักเจาะ
เท่าไรครับ
น้ำเพื่อโดยที่ว่าบ่ผ่านมอเตอร์เนาะ
ร้อยฉันโอ้
เนาะ
โห
หลายคนเข้าใจว่าใช้น้ำลาย
ถุงน้อยๆหนึ่งร้อยมันบ่พอเขา
ก็ไปหันไปนี่แล้วปรับใหม่
นั่นแหละ
สามขีดห้าขีดสัก
ค่อยค่อยบ่
บ่ฮอดสามขีด
ค่อยบ่ค่อยซื้อได้น้ำตลาดฮะ
ก็ได้
อืม
ทุกอย่างชาวก็ได้เข้าในเรือนเจ้าเนาะคะแนนมาผ่านมอเตอร์ ต้องไปย่างไปผู้ไทยเขาเลยเนาะ ทับโซ่ภาคมอเตอร์หรือไปที่โต้ไปต้นไทยสักที่จะได้โต้เจ้า
ก็เลยว่าโอ้ยเขามาขายห้างขายมีนี่
เออ
จะสมพ่อค้าไม่ค้าเขาเนาะ
ตลาดเขาเอา อีหลีหั่นแหละตลาด
พ่อผมมานะ
เออ
ถามโอ้ ถุงร้อยครับ ถุงละร้อยสามสิบ
<laughs>
ก็สิตึงๆเดี๋ยว ร้อยห้าสิบ
เออ
โอ้ อันซ้ำมันสามถุงเฮาหั่นละ
เออ อันได้เท่าใดก็เอาให้ค่อยลดเด้อ
ปรับใหม่เนาะปรับใหม่แล้วถ้าว่าโต้บ่ผ่านมอเตอร์เนาะเพิ่นก็
ไปเบิ่งกุ้งละผู้เจ้าเพิ่นก็ว่าบ่ได้ปานใดพี่น้องเอ้ยไปหาเบิ่ง เครื่องกะละมังบักใหญ่ ป่านนั้นยังว่าบ่ได้ อืม เอ้า น้องมาลุ้นลุ้นลุ้น อืม คือเป็นรอด น้อยกระดักกระดอแท้ ป่าน้ำของได้บ่แม่นป่าทุ่งงานได้คือน้อยกระดักกระดอหลาย <laughs> ไปทางใดก็คือเก่าอยู่นี่ โอ้ย คือวางหันแล้ว กระดุ้งก็ได้ สุขีบ่ได้มาลงปากห้วยบ่ โอ้ แห้ง แห้งหลายเติบได้ ลงเป็นคืบพุ่น อืม นี่ รอดซ้ำ ตัวเดียวก็รอดซ้ำ <coughs> เอาพี่น้องเอาแหละคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่ได้บ่ดีสำคัญ ตึกไปลองเบิ่งทำมันได้ก็สรุปให้เบิ่งถ้ามัน บ่ได้แล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกุ้งเบิ่งซิวไป คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อซอยๆกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม